สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรา
นิสิตปริญญาโทชั้นปีที่สอง สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร
จริงๆแล้วนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาเนี่ยก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ
แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกฎหมายที่สำคัญนะคะ ซึ่งมีอยู่สองมาตราด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้แก่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ
และ
พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวด สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ
พวกเรานะคะก็จะพาไปดูรายละเอียดและศึกษากรณีศึกษาในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และ หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ จากภาพข่าวพวกเราพากันไปดูกันเลยค่ะ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดถนนมะขามชุมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้อ่านคำพิพากษาคดีทุจริตอาหารกลางวันนักเรียนอนุบาลหมายเลขดำอทสองเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หมายเลขแดงอทสี่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่พนักงานอัยการคดีปราบปรามการทุจริตภาคแปดเป็นโจทยื่นฟ้องนายสมเชาสิทธิเชนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าใหม่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจำเลยในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต กรณีเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านท่าใหม่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีทานอาหารกลางวันที่ทางโรงเรียนจัดให้แต่กลับปรากฏว่าในจานมีเพียงเส้นขนมจีนเปล่าคลุกกับน้ำปลาและไม่มีอาหารอื่นๆอีกเลยโดยจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิพากษาจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เดิม หนึ่งร้อยหกสิบสอง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสี่ เดิม และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เดิมซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ และการกระทำของจำเลยในแต่ละครั้งเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันจึงให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด รวม เจ็ดสิบเจ็ด กระทง ให้จำคุกกระทงละ ห้า ปี รวม สามร้อยแปดสิบห้า ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งคงจำคุกกระทงละ สอง ปี หก เดือน รวมจำคุก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปี หก เดือน เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุก ห้าสิบ ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสาม
ปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตถุงมือยางกว่าแสนล้านบาทนะคะเอาผิดประธานอคสและพวกพร้อมประสานปปงเร่งตรวจสอบทรัพย์สินเบื้องต้นอายัดไว้แล้วกว่าห้าร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.แถลงว่าปปช.ได้ชี้มูลความผิด
ที่โครงการภาควีเนื่องจาก มีเป็นเคสหนึ่ง อีกเคสหนึ่งก็เป็นเรื่องคดีถุงมือยาง
นายสุชาติเตจักรเสมา
นายสุชาติเตชะจักเสมาที่เป็นประธานนะครับ
อดีตประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าหรืออคสพร้อมพวก
ในกลุ่มผู้บริหารนะครับว่า
ฐานทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่กรณีจะซื้อถุงมือยางกับบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัด
ได้มีการดำเนินการนะครับที่จะมีการจัดซื้อถุงมือยาง
มูลค่ากว่าแสนล้านบาท
เพื่อนำไปขายให้กับบริษัทผมซื้อนี่คือว่าบริษัทการ์เด้นโกรฟนี่เป็น payment เนี่ย
โดยเพราะว่าเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อคสได้จ่ายเงินล่วงหน้า
ว่าเป็นกลุ่มตัวแทนจากอเมริกามาขายโดยยังไม่ได้ของอะไรเลย
สองพันล้านบาทให้กับบริษัทการ์เด้นโกรฟ จนถึงปัจจุบัน
นะครับเพียงแต่ว่าได้รับเงินประกันแค่นั้นเองสองร้อยกว่าล้านแค่นั้นนะฮะซึ่งเรื่องนี้มาดูแล้วเนี่ย
ยังไม่มีการส่งมอบถุงมือยางจำนวนกว่าห้าร้อยล้านกล่องให้ตามสัญญา
มันเป็นความผิดชัดเจนนะครับปปชก็เลยชี้มูลความผิดไป
ถือเป็นเจตนาเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ทั้งนี้ปัจจุบันปปช.
ครับ
ได้ประสานปปงอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดไว้แล้วเบื้องต้นกว่า ห้าร้อย ล้านบาทและที่เหลือก็อยู่ระหว่างติดตามโดยพบว่าเส้นทางทางการเงินมีการขยับตลอดเวลาโดยล่าสุดมีการโอนเงินจากการกระทำความผิดไปไว้ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ไม่ถูกกล่าวหาในคดีนี้
ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาสำหรับนักบริหารอย่างพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะแล้วก็พรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะหมวดที่สิบเอ็ดมาตราที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะก็ทางพวกเรานะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลและรายละเอียดรวมทั้งกรณีศึกษาที่ได้ยกมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการที่จะศึกษาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะทางคณะผู้จัดทำก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ